ป้ายองค่อยๆนะคะ ป้าไม่อยากเห็นคนเดียวค่ะ <laughs> ซูมก่อนนะคะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ ฝูงผีเสื้อนะคะ เขามากิน สวัสดีค่ะท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการอีสานบ้านนากับป้าแมงนะคะ เดี๋ยวป้าแมงจะพาท่านผู้ชมไปดูสิ่งสวยงามอยู่ที่หน้าบ้านป้านะคะ อ ขออภัยนะคะ ป้า กลัวกับกล้องไม่ทันนะคะ กลัวถ่ายภาพสวยงามไม่ทัน ป้าก็เลยตั้ง ไม่ได้เห็นหน้าป้าตอนนี้นะคะ ป้ายองค่อยๆนะคะ ป้าไม่อยากเห็นคนเดียวค่ะ <laughs> ซูมก่อนนะคะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ ฝูงผีเสื้อนะคะ เขามากิน กินน้ำแล้วเขามาเกาะกันอยู่ตรงเป็นกลุ่มนะคะ อยู่ตรง เห็นไหมคะ อยู่ตรงถนนนะคะ ป้าค่อยๆเดินไปนะคะ ป้าจะอยากจะเห็น บรรยากาศตอนที่เขาเห็นป้าแล้วนะคะ แล้วเขาบินขึ้นพร้อมกันนะคะ ป้าเห็น มาสองสามวันแล้วนะคะ แต่วันนี้ พอประสบโอกาสที่ป้าถ่ายคลิปนะคะ เขามีน้อยนะคะ ปกติเขามีเยอะมากเลยนะคะ เห็นไหมคะ เป็นเป็นผีเสื้อตัวเล็กๆนะคะ แต่ว่าสวยงามมากนะคะ ป้าค่อยๆย่องไปนะ แล้วป้าอยากให้ทุกท่านเห็นบรรยากาศที่เขาจะบินขึ้นนะคะ เห็นไหมคะ คอยดูนะคะ เรามาดูพร้อมกันเลยนะคะ ธรรมชาติสร้างสรรค์สิ่งที่สวยงามนะคะ ให้เราได้ชมนะคะ มันเป็นหนังชีวิตจริงนะคะ ที่ธรรมชาติสร้างนะคะ ดูเลยนะคะท่านผู้ชม ป้าก็เข้ามาใกล้เขาแล้วนะคะ เขาก็ยังไม่บินนะคะ เห็นไหมคะ ผีเสื้อค่ะ ผีเสื้อตัวน้อยนะคะ อยู่หน้าบ้านป้าบินไปแล้วหนึ่งนะคะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ ค่อยๆบินนะคะ เห็นไหมคะ สวยงามมากเลยค่ะ เริ่มแล้ว เริ่มแล้วนะคะ เริ่มแล้วนะคะ เหลืออยู่สี่ตัวนะคะ เห็นไหมคะ ไปแล้วนะคะ เห็นปะ เห็นไหมคะ เขาจะบินกัน เอ่อ ว่อนเลยนะคะ <laughs> เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ สวยงามมาก ท่านผู้ชมป้าไม่อยากดูคนเดียวนะคะ ป้าไม่อยากเห็นความสวยงามที่ธรรมชาติให้นะคะไม่อยากเห็นคนเดียวนะคะ ป้าก็เลยย่องย่อง อัดคลิปนะคะ ป้านอนอยู่นะคะ ป้านอนอยู่พักผ่อน ตะกี้นี้หลังจากที่ป้า ไล่ตอบคลิปนะคะ ดูคลิป แล้วก็ตอบ เม้นท่านผู้ชมนะคะ แล้วก็ป้าก็คิดว่าจะงีบสักครึ่งชั่วโมง แล้วก็จะ เตรียมตัว ขึ้นไลฟ์สดนะคะ แต่ป้าก็มองออกมาแล้วก็เห็น เห็นผีเสื้อสวยงามกลุ่มที่ป้าเห็นทุกวันนะคะ เวลาป้า ไปข้างนอกแล้วก็กลับมา ทีนี้ป้าก็ไม่อยากจะเห็นความสวยงามตรงนี้คนเดียวนะคะ ก็ เป็นคลิป สิ่งสวยงามเล็กๆที่ป้าเห็นและอยากแบ่งปันนะคะ ก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะขอบคุณมากนะคะที่รับชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ป้าด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ